Star High Shop ร้านขาย CMD และ Setting FiveM ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ ใครที่แบบเล่นโง่ๆเล่นควายๆนะครับก็สามารถเลือกซื้อ CMD จากร้าน Star High Shop ไปได้นะครับผมแบบซื้อไปแล้วเนี่ยก็สามารถนะครับเปลี่ยนจากฝีมือโง่ๆเนี่ยให้กลายเป็นเทพได้ครับอืมแค่นั้นแหละ เบื่อไหมกับการดู YouTube และมีโฆษณาผมขอแนะนำร้านดักดักพรีเมียมเริ่มต้นเพียงแค่ สิบเก้า บาท และเดือนละ หกสิบเก้า บาทแค่นั้นเอง มีทั้ง YouTube พรีเมียมรายปี Netflix และแอปสตรีมมิ่งอีกมากมาย ใครที่ชอบดูช่องพี่เนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับน้องๆ
รู้แล้วเว้ยว่าน่ารักอะแต่แบบ การกระทำอะแบบไม่มีหรอกค่ะพี่อย่างเงี้ย get ไหม
น้องๆน้องดูสาวๆลุมล้อมพี่เว้ย
เฮ้ยโคตรเท่เลยพี่
พี่ครับหนูคุยกันอยู่ครับพี่
ผมก็แต่งตัวของผมอยู่ครับ
ตรงนี้
ก็รีบแต่งครับก็รีบแต่งครับ
ตรงนี้มีใครใครเด็กสุดครับ
มีผัวหมดแล้วครับ
ไม่ได้ถามเรื่องมีผัวครับผมไม่เอาพวกคุณอยู่แล้วครับ
คนไหนกางเกงยิ้มครับ
พวกหนูก็ไม่เอาพี่ครับฮัลโหล
จะจะจะจีบผมนะเมื่อกี้
เนี่ยยังยืนอยู่ยังยืนลุมล้อมพวกผมอยู่เลย
ถ้าจะจีบไม่ต้องนะครับ
หนูยืนกันอยู่
ผมก็มีแฟนแล้วครับ
ไม่ใช่ครับผมยืนนานแล้วครับ
ฮัลโหลมึงรีบแต่งตัวแล้วออกไปปะรำคาญ
พี่ครับเราเราต้องพูดแบบนี้ใช่ไหมพี่เขาถึงจะชอบเราใช่ไหม
จริงๆเอง
เงียบดิกูพูดเองกูพูดเอง
ไม่ต้องเองไม่ต้องพูดไม่พูดต้องพูดแบบนี้มันไม่ดีหรอกฮัลโหลซีนอต
ได้ยินไหมส้ม
ครับ
เงียบก่อนพูดเงียบก่อน
จะ ทำตามที่บอกไหมน่ะ
ทำอะไร
ผู้หญิงทะเลาะกันไหม
จะทำตามที่บอกไหมน่ะว่าต้องมาตีอ่ะ
ไม่เราก็ไม่ได้โกรธกันไงเราจะตีกัน
ตีดิตีเลย
เฮ้ยแก๊งใหญ่กับแก๊งเล็กเว้ย
ฮัลโหลเฮีย
ไม่ใช่เฮียครับคนธรรมดาไม่ต้องเรียกว่าเฮียครับ
ใช่ครับ แก๊งใหญ่
ผมผมมีชื่อครับผมผมมีชื่อครับเรียกเรียกชื่อผมกันนะเรียกชื่อผมนะครับ
อยู่แก๊งอะไรครับ
ไม่มีแก๊งครับ
พี่ไปหาแก๊งเข้ามาแล้วก็มาเล่นกับหนูได้นะ
ไม่อยากเล่นครับไม่อยากรังแกแบบผู้อ่อนแอครับ
ใช่ครับเดี๋ยวหาว่าร้อง
ให้ผมให้พวกคุณแบบรังแกผู้อ่อนแอไปดีกว่าครับพวกผมเก่งนะครับพวกผมก็รอดูได้ครับ อะไรนะครับ
เองจะว่าซีนอตเลดี้ทำไมนะเขาเสียใจนะ
ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่านะครับ ก็เห็นแบบไม่ชอบพวกรังแกคนอ่อนแอครับ
ใช่ครับ
พอดีว่าเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาครับ
อ๋อกำลังจะบอกว่าที่เป็นรังแกซีนอตเลดี้ถูกไหมครับ
ก็ประมาณนั้นครับ
ก็ได้นะว่าได้รังแก
ไปเรียกคนอื่นมาดูดีกว่า
ก็ก็เห็นอยู่นะครับว่ารังแกอยู่เมื่อกี้
ไปเรียกมาเลยครับกดทุกวันอะซีนอตอะใช่ป่ะซีนอตซีนอตโดนดิมเนตด่าทุกวันเลยป่ะซีนอต
ใช่ค่ะพี่พี่หนูโดนด่าทุกวันเลยค่ะ
คำคำพูดคุณนี่แบบดูมีน้ำหนักนะครับเนี่ย
ครับไม่มีน้ำ
มันออกจากปากคนอ้วนหรือเปล่าครับ
พี่หรอก
โอ้ยโอ้ยบูลลี่เหรอ
เกิน
ไม่ได้ไม่ได้บูลลี่ครับผมผมแค่ผมแค่แบบพูดตามความจริงครับ
อันนี้คือมีอาการไง
ไม่ไม่มีครับผมแค่บอกว่าคำพูดคุณดูมีน้ำหนักครับ
ทรงผมพี่ดูเหมือนคนจนยังไม่พูดเลย
ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็ทรงปัดเปครับ
เหยียดนะเหยียดนะ
อ่ะเรื่องกู้ทำไมอ่ะ
พี่พี่อย่าทะเลาะกันครับอย่าทะเลาะ
พูดคำหยาบทำไมครับ
อ้าวทำไม
เอ้ยอย่ารังแกผู้หญิงเว้ยเอ้ยไอ้สโนเอาเอามีดมาเอามีดมา ดำมาดำมาเอ้ยอย่ารังแกเว้ย
สงสารสงสาร
เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่ารังแกผู้หญิงอีกไอ้เหี้ย
เอออยากโดนรังแก
ออกมาเว้ยออกมาเว้ยอยู่แถวนี้กลิ่นแปลกๆว่ะ เดินตามมันทำไมครับเนี่ย จะจีบเหรอไม่ต้องนะครับถ้าจะจีบไม่ต้องนะครับ
มันคันเว้ยมันคันเว้ย
มองหน้ามาเลยป่ะครับ
อันนี้คันป่ะครับทำไมเดินตาม
อยากมองสิครับ
แอบแอบชอบผมเหรอครับถ้าจะจีบไม่ต้องนะครับผมมีแฟนอยู่
อ่ะคันเหรอ
ฮัลโหลเองอยู่แก๊งอะไรนะเองอยู่แก๊งอะไรนะ
แล้วครับ ไม่ไม่บอกครับแล้วแล้วคุณจะจีบผมไหมเนี่ย
โอ้ยเขาจะเอามือฮัลโหล
น่าจะจีบจะจีบไว้พอผมไม่เอาก็ปฏิเสธอย่างดีนะครับเนี่ย
วันนี้ถ้าถ้าคันไปเอาคนอื่นเนี่ยครับถ้าคันอ่ะ
เพื่อนเพื่อนผมว่างนะครับผมผมมีแฟนนะครับ
โห มึงพูดอะไรอ่ะ
ไม่พี่ใจเย็นครับพี่
เอาเอาเอาควักเลยเหรอ
พี่ครับพี่พี่เจนครับ
เอ้ยควักเลยเหรอเฮ้ย
พี่ทำอะไรครับเนี่ยเออเอาดำมาดำมาดำมายังดำมายัง
เอ้ยควักเลยเหรอเอ้ย เอ้ยควักเลยเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ใจเย็นครับพี่ผมผมไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับพี่จะหัวร้อนทำไมเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลร้านทำผมร้านทำผมร้านผม
เอาเอาฟ้องฟ้องเพื่อนเฉยเอ้ยมึงดำมาดำมาดำมาเอ้ยรังแกประชาชนเว้ยเฮียผู้หญิงรังแกผู้ชาย
เอาเอาเอา เฮ้ยรังแกประชาชนเลยเอ้ย
อีหน้าตัวผู้อีหน้าตัวผู้ไอ้เฮีย
เอ้ย
ไอ้เฮียไอ้เฮีย อ๋อใจเย็นครับพี่อ๋อเอ้ยโทษทีครับเผลอต่อยคนอ้วนครับ อ๋อคือเรื่องมากับผมเฉยอันนี้อันนี้แอบชอบหรือเปล่าครับเนี่ย อ๋อเพื่อนเพื่อนพี่นอนตายอยู่ครับพี่
อยู่ดีมาตีเฉย
เพื่อนเพื่อนพี่นอนตายอยู่ครับ
เฮ้ย
เอ้ยให้ให้โอกาสมาดิให้ให้โอกาสมันชุบเพื่อนมาดิอีอ้วนลงไปดิเฮ้ยเฮียหนักกว่ากูชิบหายเลยว่ะขึ้นมาทำเฮียเลยวะเฮียรังรังแกประชาชนเฉยเลยเว้ยเฮียเทมากมั้งไอ้เฮียอีสกอย
อะไรวะ เฮ้ย ดีเดี๋ยวศพเน่าโหล ดีเดี๋ยวศพเน่าเว้ย ปวดเยี่ยวเว้ย
กูไม่มีเพลงกูไม่มีไม่มีไอดี
เอ้ ย เพื่อนพี่ก็สบายดีเหมือนกันนะครับเนี่ยก็ก็มาดิครับ
มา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 เดี๋ยวมึงโดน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 
เดี๋ยวมึงโดนเฉย
ก็มาดิครับมันมันกลัวมันก็กลัวมันก็กลัวไอ้เฮีย
ไอ้เชี่ยเรียกผัวเฉย
เฮ้ยดูเพื่อนมึงดิดูเพื่อนมึงดิเฮีย
เรียกผัวเฮียอะไรมึงไอ้ควายมึงเป็นเฮียอะไรสัตว์
ฟ้องผัว ฟ้องผัวเฉยเอ้า
ขำเฮียอะไรเฮียเสียงก็เสี่ยวไอ้ควายเฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
แล้วมันคุยแล้วมันคุยแล้วมัน
อะไรมึงไม่เคยโดนด่าหรอไอ้เฮียแล้วมึง
เฮ้ย
คุยอะไรไอ้สัตว์
เป็นควายแล้วแล้วมึงเป็นควายแล้วแล้วมึงเป็นควายแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เฮียแล้วมันคุยอะไรสกอยสัตว์อีหมูตอนที่ช้างน้ำไอ้เฮีย
แล้วมึงเป็นควายแล้วไอ้ควายมึงเจ๋งเหรอมึงเจ๋งเหรอไอ้เฮียไอ้
อะไรมึงส
เฮ้ย
เฮียด่าก็ด่าด่าก็กากไอ้ควายเฮีย toxic เฮียอะไรมึงไอ้สัตว์บนบูลลี่ไอ้ควาย
กอยอะไร ไอ้สัตว์ไม่ล้างชนะเว้ยเฮียไม่ดังกว่าเขาชนะไปเว้ยเฮีย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเปิดไปดังเฉยเฮ้ย
ยังกากไอ้เฮียมึงไหวป้าแล้วมึงไหวป้าแล้วมึงไหวป้าแล้วมึงไหวป้ามึงไปสร้างแก๊งมาไปสร้างแก๊งมา
เรียกเพื่อนมาดิก็เรียกเพื่อนมาดิก็เรียกเพื่อนมาดิ
เฮ้ย
ไอ้ควายสร้างแก๊งมาดีสร้างแก๊งมา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยตั้งแก
ดีควาย
เจ๊เป็นไร
ไอ้เหี้ยมันบ้าเปล่าไอ้สัตว์
พี่อันนี้เรื่องอะไรอ่ะเฮียโห
มันมันด่าผมครับมันด่าผมก่อนครับมันรังแกผมครับ
เฮ้ย
อะไรมึงอีช้างน้ำอีเฮียไอ้สกอย
งานอะไรนะครับกิริยาแบบนั้น
เฮ้ยเขามาทำก่อนพี่
ไม่ต้องไม่ต้องยุ่งได้ป่ะครับไม่ต้องไม่ต้องยุ่งได้ป่ะครับ
ก่อนผมผิดตรง
อันนี้อันนี้เรื่องผมกับเขาครับคนคนนอกไม่เกี่ยวอย่าอย่ายุ่งดีกว่าครับ
พี่ชาย
แรงเกินพี่ชาย
อยู่ดีๆมาเปิดพวกผมเฉยเลยผมทำอะไรยัง
อ๋อก็ก็ที่เขามาด่าผมอะครับเอ้าเอ้าทำทำไมทำไมกลับด้านอย่างนี้ครับเอ้า
ยกอะไรครับแก๊งเดียวกันเหรอครับ
เฮ้ยอันนี้สองมาตรฐานเหรอครับเนี่ยเห็นผมเป็นผู้ชายรังแกผู้หญิงไม่ได้เหรอครับผู้หญิงที่รังแกเอ้ยทีผู้หญิงรังแกผมอะครับ
เอ้ย เออชนะตลอดเลย
ขอด่าผมก่อนนะ
พี่ชายทำแบบนั้นมัน
อ๋อแล้วแล้วที่เขาทำใส่ผมอะครับไม่ไม่เกี่ยวครับผม
ไม่ดีนะคะ ใจเย็นครับ คุยกันดีๆไหมครับหนูขอ
ใครจะว่าไงก็ช่างครับ
ทีหลังถ้าคัน
อนุญาต
ผมเท่า
ก็ไปใส่
ชุบมา
เทียมครับ
คนอื่นนะครับ
ไหมครับ
ไม่เกี่ยวครับผมเท่าเทียมหมดครับ
ถ้าคันนะ ถ้าคันก็ไปใส่คนอื่นนะใครชุบเดี๋ยวผมตีหมดนะครับ
หนูขออนุญาตชุบ โอเคครับ
ชุบชุบเลยครับงั้นงั้นก็ให้ชุบก็ได้ครับถ้าคุณจะแบบสองมาตรฐานอย่างนี้ครับ
ใครชุบผมตีหมดนะครับ เออให้ชุบด้วยครับเว้ย
โอเคครับพี่หนู
ใช่ครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวให้
ชุบชุบก็ได้ครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเงียบๆดิเฮ้ยให้เขาชุบไปดิแล้วแต่เว้ยถ้าเขาจะแบบสองมาตรฐานขนาดนี้
คนทั้งประเทศรู้แล้วกันนะครับ
ตอนเขาด่าผมทำไมคุณไม่มาช่วยอะครับ
หนูหนูหนูพูดว่าให้พี่คุยกันดีๆครับ
ก็ก็เขาด่าผมก่อนนะครับเขาไม่เห็นจะคุยดีแล้วครับตอนผมคุยดีเขาตะโกนใส่ผมอะครับ
จริงครับ
อันนี้อันนี้ผมโดนรังแกก่อนนะทำไมพวกคุณถึงเข้าข้างเขาอะครับเพราะว่าเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะ
หญิงด้วยกันก็เป็นอย่างนี้ทุกคนใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะไม่ใช่หนูพยายามห้ามแล้วค่ะพี่
เอาเลยเอาเลยเปิดชุบเพื่อนก่อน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 
จุบเพื่อนก่อนได้ไหมครับเนี่ย
พี่คุยกันดีๆนะคะ
งั้นตายฟรีนะครับถ้าทำมาอย่างเงี้ยตายฟรีนะครับ เฮ้ยกูบอกให้ชุบเพื่อนก่อนเฮ้ยฟังคำแนะนำเขาคนอื่นเขาบ้างไหมเนี่ย
เลือนควยอะไรสัตว์
เลือนเลือนที่อะไรมึงตะกอยหมูตอนไอ้เหี้ยเลือนที่อะไรมึงด่ากูก่อนด่ากูก่อนไอ้เหี้ยด่ากูก่อนบอกกูเลือนเฉยตะกอยอะไรมึงอะไรมึงอีดอกโหลช้างน้ำไอ้เหี้ยพูดเบาดิเหี้ยเสียงน้ำมาชนะอ๋อไอ้สัตว์เสียงน้ำเริ่มคิดว่าชนะอ๋อ อะไรมึงตะกอย
เป็นไรแกงกูเปล่าเป็นไรล่ะ
แล้วมันคุยอะไรแก๊งกูปะล่ะฮะแล้วมันคุยอะไรปะล่ะ
เฮียแล้วมาดิมาดิมาดิ
ก็มาดิสัตว์
อะไรเป็นควยอะไรแล้ว
ไหวป่ะอีสกอยไหวป่ะไหวกูป่ะไอ้เหี้ยไปเรียกผัวมาดิโหลไปเรียกผัวมาคุยดิไปเรียกผัวมาคุยดิโหล
แต่ยังกิโมไม่ได้เลยเหี้ย
อะไรมึงโง่เล่นโง่เองก็เปล่าเนี่ยกูก็มีฝีมือนะเว้ยไอ้เหี้ยกูก็ไม่ได้โง่นะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ร้องดิร้องดิร้องออกมาร้องดิมึงก็ร้องดิร้องดิร้องดิอีสกอยร้องดิ
ไม่มีไอ้ควาย
ร้องดิ
หนึ่งพันโคตรแม่
ร้องดิร้องดิอีสกอย
แม่ เลือหาพ่อมึงเลือหาพ่อมึงไอ้ควาย
เฮ้ยเจ๊หูปากเจ๊เจ๊หูปากเจ๊เจ๊หูปากเว้ย
ไอ้เหี้ยทำตัวเลื้อนๆเว้ย
เฮียโปยเฮียเด็ก
อะไรมึงไอ้ช้างน้ำโหล
น้ำแม่ไอ้สัตว์
แม่ดิอ้วนไอ้เหี้ยเสียงอ้วนจัดเลยนะมึงไอ้เหี้ยไอ้งอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไปนอนไปไอ้สัตว์พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปเรียนเว้ยพรุ่งนี้ไปเรียนเว้ยช้างน้ำพรุ่งนี้ไปเรียนเว้ยพรุ่งนี้ไปเรียนเว้ย
ไอ้ควายเลือหาพ่อมึงไงเลือหาพ่อมึงไง ไอ้ควายควายควาย
อะไรครับ
เหี้ยเห็นเลือดสามพัน
อะไรครับพี่
ควายเฮียลูกกะลี
อันนี้เสียงน้ำแล้วคิดว่าตัวเองชนะเหรอครับเนี่ย
ชนะแม่
เสียงน้ำไปก่อนใช่ไหมครับเนี่ยโหล
โอ้เล่นในควายเฮียลูกกะโหลย
อะไรครับเจ๊เอ้ยด่าด่า toxic นะไอ้เหี้ยไอ้สกอย
ดูสภาพตัวเองเลยไอ้
ไอ้สัตว์ลูกกะหรี่เป็นเฮียอะไรควายเลื้อนเปิดโปเล่นเฮีย
ร้องดิร้องดิร้องดิสกอยร้องดิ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 
ควาย
ร้องดิร้องดิสกอยร้องดิเอ้ยแกล้งโดนแบนแกล้งโดนแบนแกล้งโดนแบน
ควายมันก็แจ้งดิไอ้เหี้ย
แกล้งโดนแบนแกล้งโดนแบน
โอ้ยเอ้าเอ้าเอ้าให้รู้นะเลยแม่มึงไงเหี้ยลูกกะหรี่
ใครที่แบบประสบปัญหานะครับโดนแบน FiveM อยู่นะครับหรือว่าโดนแบนเซิร์ฟเวอร์นะครับปัญหาเหล่านี้นะครับจะหมดไปนะครับถ้ามีร้าน Kitty X Store Shop อยู่นะครับผมไม่ว่าคุณจะโดนแบนแบบไหนเนี่ยก็สามารถปลดแบนได้หมดเลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าใครที่เล่นโปร FiveM เนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่านะครับมันจำเป็นอย่างมากเลยนะครับอืมแค่นั้นแหละ
จริงไม่ได้ด่าจริง
กูยังอยู่กูยังอยู่
เก็บรถหน่อยไหมเอารถเก็บเข้าขอบๆหน่อยไหมฮัลโหล
กูยังอยู่กูยังอยู่
เขาบอกว่าพวกหนูรำไม่เป็นนะพี่
ไม่เกี่ยวฮะเกี่ยว
พ่อ
ปล่อยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโปหาพ่อมึงอ่ะ
มึงบ้า
หนูตายพี่ลงลงก็หนึ่งเอ้ยเอาหนูลงเอาหนูลง
โอ้
อันนี้คืออะไรครับพี่หนูเพิ่งมา
พี่จะร้อนตัวทำไมครับ
โอ้แล้วไม่อีโม
อีโมไม่ได้
ดูดิ
ร้องร้องดิร้องดิสกอยร้องดิร้องดิร้องดิสกอยร้องดิร้องดิร้องดิเสียงเสียงเสียงดังแล้วชนะเหรอครับอันนี้เสียงดังเลยคิดว่าตัวเองชนะเหรอครับเนี่ย
โปพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ร้องร้องดิร้องดิสกอยร้องดิ
แล้วทำพ่อมาแล้วทำพ่อไอ้เหี้ยควายกูไอ้เลิฟบันนี่ไอ้สัตว์กูไอ้เลิฟบันนี่ไอ้สัตว์เลือทำเหี้ยอะไรเลือทำเหี้ยอะไรเลือทำเหี้ยอะไรควายลูกกะหรี่เลือทำเหี้ยอะไรเลือทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เหี้ยไอ้ลูกชูไอ้ควาย
เออไอ้เหี้ย
เหี้ยโอยฮัลโหลทิปเปอร์เนสทิปเปอร์เนสมึง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ไม่แบนกูไอ้สัตว์
ถ้ารับผิดชอบร่วมกันก็เรียกมาทั้งแก๊งอะค่ะแล้วก็ขอโทษกันถูกไหม
พวกคุณเลยครับต้องเรียกมาทางแก๊ง
ทำไมผมต้องครับ
ทำไมต้องทางแก๊งอะครับ
ครับพวกผมทำ
รับผิดชอบร่วมกันเลยครับ
รับผิดชอบร่วมกันฝั่งคุณก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันครับที่สร้าง
ก็จะได้รู้ด้วยครับว่าใครอยู่ที่ต่ำที่สูงอะ
ใช่ครับ
พวกผมมาแค่สองคนนะครับ
ตอนนี้
จะได้รู้ไงครับว่าแก๊งใครเหนือกว่า
คุณรู้ไหมครับว่า
ฝั่งพวกคุณที่อ่อนแอกว่าก็ต้องขอโทษครับ
เงยหน้ามองพวกผมอยู่
ไอ้เหี้ยคำพูดคนเบียวเลย
ตอนนี้คือพวกคุณกำลัง
อะไรนะครับ
คุยกับพวกผมอยู่
เงยหน้าคุยอยู่ครับ
อ๋อเอางี้เอางี้
ขอโทษ
ตามมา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  กูกูไม่อยากอยู่ต่ำกว่าใครเว้ย
ลงไปไหนครับลงไปไหน
ลงไปไหนได้ไหมครับพอดีผมไม่อยากอยู่ต่ำจากต่ำกว่าพวกคุณนะ
ครั้งที่หนึ่งครับบอกครั้งที่หนึ่ง
สอง
มันได้ฟังก็แทงเลยน้อง
สามเอามันดิเอาให้แม่งหมดแก๊ง
เฮ้ยมันเอาเลยเว้ยมันเอาเลยเว้ยมันเอาเลยเว้ยโอเคครับมันก็จบแค่นี้ครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ต้องแทงไปไปสงสารเด็กมันเดี๋ยวมันร้องเสียงมันจะร้องแล้ว
อันนี้คือพอใจแล้วใช่ไหม
แค่นี้ครับต้องการแค่นี้เลยครับ
ให้รู้ด้วยนะครับว่าเล่นกับใครครับ
เล่นกับใครไม่เล่นอย่าเล่น
แล้วก็ฝั่งผมไม่ขอโทษนะครับเพราะว่าคุณเล่นตัวครับ
ครับคือแบบให้จบง่ายๆก็ไม่ยอมครับอย่าถือ
ไปไปเฮ้ยไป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 ดูก็รู้ว่ามันกลัวเราไอ้เหี้ยอย่าไปกดมันเลย
เออมันกลัวเว้ยมันกลัวเว้ยไปอย่าเว้ย
ยึดแม่ <laughs> ทำไมเราทำทำไมทำไมเราทำตัวเบียวแต่ว่าไอ้เหี้ย <laughs> ควรไปดักคนอื่นเบียวไอ้เหี้ยดูตัวเราดีสัตว์ <laughs> ควรเท่จัดไอ้เหี้ยรู้สึกเท่เลยเมื่อกี้
เห็นแล้วใช่ไหมสิ่งที่พี่เพิ่งพูดไปก่อนที่เขาจะมา
นั่น
นั่นแหละ คือสิ่งที่เขาต้องการ แค่ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้เป็นครับเขาอยากทำอะไรก็ให้เขาทำ
มันกลัวเราเว้ยเฮียมันกลัวเราจัดเลยเนี่ย
เรารู้ตัวเองดีว่าเราไม่พร้อมเราก็แค่ไม่ต้องไปตอบโต้ ด้วยความที่เขา แก๊งใหญ่กว่าเราถูกไหม ก็ นั่นแหละสิ่งที่เราต้องทำพัฒนาตัวเองพัฒนาอาวุธฟาร์ม
ฟังเว้ยฟังเดอะบอสดีเฮีย
แล้วก็ อย่างที่พี่บอกทุกคน ต้องสร้างความสามัคคีกันแล้วก็ทำให้เป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้ เราก็แค่ทำตัวเองให้มันแน่
ฟังมันก่อนเว้ย
เมื่อไหร่ที่เราพร้อมสล็อตคนเราพร้อมคนเราเท่า แล้วเราอยากจะเล่นขำๆเล่นสนุกสนุกไม่คิดอะไร เราค่อยเล่นเมื่อเราพร้อม